สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาสอนวิธีสมัครเว็บ อาร์ จี สาม ที เอช นะคะ นี่ก็คือหน้าตาของเว็บนะคะ ขอบอกเลยว่าสายสล็อตเนี่ยห้ามพลาดค่ะ มีเกมให้เล่นเยอะมากๆเลย ส่วนตรงนี้นะคะจะเป็นช่องแชทออนไลน์นะคะ สะดวกมากๆเลยค่ะ ก่อนอื่นเราก็มากดสมัครสมาชิกตรงนี้นะคะ แล้วก็กรอก username กับรหัสผ่าน พร้อมยืนยันรหัสผ่านอีกครั้งได้เลย แล้วเราก็จะเข้ามาที่หน้านี้ จากนั้นเราก็ใส่ชื่อ นามสกุล และ ไอ ดี ไลน์ ได้เลยนะคะ ตรงค่าเงินก็ไม่ต้องเปลี่ยนอะไรนะคะ จากนั้นกรอกเบอร์โทรศัพท์และขอรับรหัส จากนั้นจะมีรหัส โอ ที พี ส่งมา เราก็กรอกได้เลยนะคะ เราก็ใส่วันเดือนปีเกิด เลือกธนาคาร และใส่หมายเลขบัญชีให้ตรงกับชื่อที่ใส่ด้านบนนะคะ ติ๊กเครื่องหมายถูกตรงนี้ แล้วกดสมัครสมาชิกได้เลย หน้านี้ก็จะเป็นบัญชีธนาคารที่ใช้แจ้งฝากเครดิตนะคะ เราก็กลับมาหน้าหลัก เท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ สำหรับการสมัครสมาชิกก็มีเท่านี้เองนะคะ ง่ายมากๆเลย วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ